สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวมงต์แซงต์มิเชลค่ะ คนน้อยวันนี้ แต่ว่าไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้ ให้ดูรอบๆนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นแม่น้ำ เซควยนงใช่ไหม เป็นแม่น้ำ ควยนง <laughs> ออกเสียง <laughs> แม่น้ำที่ C'est rivière séparée de Normandie et Brittany Bretagne oui เป็นแม่น้ำที่แบ่งแยกระหว่างแคว้นนอร์มังดีและก็แคว้นบรตานค่ะ มหาวิหารนั้นถูกสร้างอยู่ตรงกลางของเกาะค่ะ ล้อมรอบด้วยหมู่บ้านเล็กๆ ร้านอาหาร โรงแรม และร้านขายของที่ระลึกต่างๆค่ะ เกาะนี้มีประวัติเริ่มต้นราวศตวรรษที่ 6 โดยใช้เป็นฐานที่มั่นของชาวกัลโลโรมัน ก่อนที่จะถูกตีแตกพ่ายไปแล้วก็ถูกยึดครองโดยชาวแฟรงก์ เรียกเกาะแห่งนี้ว่ามงตง Église Saint-Pierre เป็นโบสถ์เล็กๆค่ะ มีรูปปั้นของโยนออฟอาร์คอยู่หน้าประตูทางเข้าค่ะ และด้านในมีกระจกสี เป็นภาพในความฝันของอูแบร์ที่ซังมิเชลมาบอกให้สร้างมหาวิหารกลางน้ำนี้ขึ้นมาค่ะ การสร้างมหาวิหารเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากต้องขนหินมาจากพื้นที่ใกล้เคียง โดยส่วนใหญ่นำมาจากเกาะโชเซ่ นอกชายฝั่งไป10กว่ากิโลเมตร และจากเขตเบรตาญ หลังจากการก่อสร้างแล้วเสร็จ มองแซงมิเชลได้กลายเป็นที่แสวงบุญของนักบวชชาวคริสต์และศาสนิกชนที่เคร่งครัดในศาสนา มีการเดินทางไปที่เกาะเป็นจำนวนมาก ราวศตวรรษที่ 11 ถึง 16 ประชาชนย้ายเข้ามาอยู่มากขึ้น มีการตั้งหมู่บ้านขึ้นมาที่เชิงเขา ทะเลบริเวณอ่าวมงแซงมิเชลนี้นะคะ ถือว่ามีระดับน้ำขึ้นน้ำลงแตกต่างกันมากที่สุดในยุโรปค่ะ บางครั้งมีความสูงแตกต่างกันถึง 14 เมตร สถิติน้ำขึ้นสูงที่สุดเกิดขึ้นในวันที่ 21 มีนาคม คศ 2015 ค่ะ เนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่เอื้ออำนวยต่อการป้องกันตนเอง ทำให้เกาะแห่งนี้ถูกใช้เป็นฐานที่มั่นทางทหารด้วย นอกเหนือจากศาสนสถาน และยังสามารถต้านทานการบุกของอังกฤษในช่วงสงครามร้อยปี คศ 1337 ถึง 1453 ต่อมาในสมัยปฏิวัติฝรั่งเศส วิหารแห่งนี้ถูกนำมาใช้เป็นคุกคุมขังนักโทษสำคัญทางการเมืองแทน ในปี 1966 มีการเฉลิมฉลองการครบรอบ 1,000 ปีของการก่อตั้งมหาวิหาร คณะสงฆ์และเหล่าผู้แสวงบุญเริ่มกลับมาเยือนที่นี่อีกครั้ง
C'est un poulard russe. T'as vu?
อืม
Shop, Shop Style.
Ouais.
C'est une petite rue, une venelle. On appelle ça une venelle.
On va aller où?
Ah bah vas-y, vas-y. Tu verras bien, c'est la surprise. On va finir dans les cachots les plus cachés. Hein?
C'est pas cimetière.
Ah, si.
สุสานของผู้ที่เคยอาศัยอยู่ที่มงต์แซงต์มิเชลนี้ค่ะ และในปี 1979 มหาวิหารมงต์แซงต์มิเชลได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และสถาปัตยกรรม โดยองค์การยูเนสโกค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ อาเบียงโต